สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา ผมจะนำเพื่อนๆมาที่ร้าน คาเฟ่ที่ชื่อว่าหลงต้าคาเฟ่นะครับ ซึ่งอยู่ เลยตรงนั้นไปนะครับ เลยโค้งนี้ไปก็จะถึงนะครับ พอดีมาเจอวิวนี้ครับวิวของสวนยานะครับ ก็คือสวนยาสูบนั่นแหละครับ เขียวสวยดีครับ แล้วก็ร้านหลงต้าก็อยู่ข้างๆกับสวนยานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเป็นร้านกาแฟที่ ธรรมชาติมากๆเลยนะครับ จะธรรมชาติขนาดไหนตามผมมาครับ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนชม พบกับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway จะพาทุกท่านท่องเที่ยวไป ชมเมืองไทยว่ามีดี ทั้งวัฒนธรรมประเพณีของดีมีมาก
หลงต้าคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ตำบลขุนควรอำเภอปงจังหวัดพะเยา ก้าวเข้ามาก็จะพบกับพืชสีเขียวนานาชนิดนะครับ มีทั้งผักแล้วก็ไม้ประดับเรียกได้ว่าสดชื่นนะครับ ร่มรื่นชื่นปอดกันเลยทีเดียว กาแฟก็มีหลากหลายนะครับ มีกาแฟเมล็ดพิเศษด้วย นี่นะครับบรรยากาศ เหมือนบ้านสวน มีน้องแมวกำลังนอนหลับสบายอยู่ครับ ข้างๆก็จะปลูกผัก เป็นพืชผักสวนครัวนานาชนิด มีทั้งมะเขือ มะละกอ ผักสลัดกะเพราใบโหระพา วิวข้างหน้าก็จะเป็นวิวของสวนยานะครับ ใบยาสูบ รวมถึงวิวของต้นข้าวโพด มีทั้งมะเขือฟักทองกล้วย เรียกว่าเป็น ไร่นาสวนผสม หรือว่าสมัยนี้เรียกให้ทันสมัยก็โคกหนองนานะครับ บรรยากาศนี้เป็นแบบแอร์ธรรมชาตินะครับ ร่มรื่นด้วย ต้นไม้สีเขียวลูกค้ามาก็เหมือนได้มานั่งอยู่ในบ้านสวนนะฮะมีต้นมะระด้วยมะระขี้นกนะครับ การแต่งบ้านแต่งคาเฟ่นี่ก็ มีศิลปะ นั่งแล้วก็เพลิดเพลินนะครับ มีหลากหลายมุมนะครับ แต่ละหลังแต่ละหลังนี่ก็จะถูกบังด้วย ต้นไม้ ทำให้ดูเป็นส่วนตัวนะครับ แต่ละโต๊ะ แต่ละมุมนะครับ เหมือนได้เป็นส่วนตัวของใครของมันครับ แขกที่มาหลงต้าคาเฟ่
ผมจะไปหามาให้ดู
และนี่ก็คือเรื่องราวที่หัวใจมีตีน Ontheway นำมาฝากเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมในวันนี้ครับ หลงต้าคาเฟ่ร้านคาเฟ่เล็กๆที่ทุกท่านมาแล้วจะหลงรัก หากเพื่อนๆผ่านไปนะครับ เที่ยวที่ผาช้างน้อย ภูลังกาที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา ลองแวะ ดื่มกาแฟที่ร้านหลงต้าคาเฟ่แล้วท่านจะหลงรักสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ คลิปนี้จะต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม หัวใจมีตีน Ontheway สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องกดติดตามไว้นะครับ แล้วผมจะ พาทุกท่านไป สวัสดีครับ